Good morning อันดาลูก Good morning How are you? บอกแม่ดิลูก Good morning โอ้เล่นน้ำลายแล้ว เออ Good morning Good morning Good morning ลูก Good morning Good morning อันดา วันนี้เราจะไปใส่บาตรกันอีกแล้ว เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วลูกจำได้ไหม ฮะ6 วันแล้วนะลูกที่เราใส่บาตรร่วมกันน่ะ จำได้ไหม วันนี้มีเมนูอะไรมั่ง โอ้ ขนมบัวลอย ผัดพริกแกงวุ้นเส้น ปลาทอด เอ็มร้อย น้ำเปล่าหัวข้าว <laughs> อันดาเอ้ย อันดาเอ้ย ปาลูกไปใส่บาตรกัน เออ ไปใส่บาตรกัน ไป เอาตุ๊จ้าก่อนเร็วลูกตุ๊จ้าก่อนเร็ว ตุ๊จ้าก่อน ตุ๊จ้าก่อนตุ๊จ้า ตุ๊จ้า ไปลูกไป แม่พาไปแล้วเดี๋ยวรถพระมานะ รู้ไหม รู้ไหมลูก